ให้ S เลยตัวนี้ ถ้าซูมแม่นนะต้องซูมแม่น ถ้าซูมไม่แม่นเดี๋ยวโดนด่าอู้อยู่เหนือสุดตัวเนี้ย เป็นตัวที่แบบเล่นง่ายแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับตัวสุดท้ายแล้วมหาเทพยอนผมให้เป็น A เลยตัวเนี้ย สวัสดีครับผมเต้ Erez ครับวันนี้ผมจะมาจัด tier เลน carry นะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างจะรอช้าไปดูกันเลยก็เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับไบค์มหาเทพตัวนี้คือ ให้อยู่ tier C แล้วกันตัวนี้ค่อนข้างจะแบบเอาตัวเข้าไปแลกคือถ้าเราฆ่าเขาไม่ได้เราก็ตายฟรีแต่ถ้าเราฆ่าเขาได้เราก็1แถม1แลก1คาเฟนี่ผมให้ B แล้วกันเป็นตัวที่ carry แบบใช้ position ค่อนข้างเยอะนะถ้า position ไม่ดีก็จะตายง่ายแต่ถ้า position ดีมันก็จ่าย damage ได้เยอะไปที่รันดอร์ครับให้ C อยู่ข้างๆพี่ไบค์เลยค่อนข้างจะเฉพาะทางครับ late game สู้ carry ตัวอื่นไม่ค่อยได้ครับเซริก้าผมให้แบบอยู่สูงกว่าคาเฟนี่เลยนะเพราะตัวนี้เป็นตัวที่แบบเวลาตั้งป้อมมันยิงไกลกว่าตัวอื่นครับจะได้เปรียบเรื่องการบ้านกว่าคาเฟนี่อะไรเงี้ยในเลนก็อาจจะไม่ได้โหดมากครับขึ้นอยู่กับดวงการคินิดนึงเอลสุให้ S เลยตัวนี้ถ้าซูมแม่นนะต้องซูมแม่นถ้าซูมไม่แม่นเดี๋ยวโดนด่าพอโดนด่าเดี๋ยวไม่มีกำลังใจเล่น <laughs> อีลินครับผมให้ C แล้วกันตัวนี้ค่อนข้างบอบบางนิดนึงแต่ถ้าไปถึง late ก็ไว้ใจได้อยู่เฟนิกให้ A ครับให้ A ตัวนี้สารพัดประโยชน์เพราะแบบเคลียร์ creep ได้แล้วก็ตีป้อมได้แล้วก็ solo queue โหดตอน late อาจจะแบบแบกก็ได้ไม่เท่า carry ตัวอื่นให้เตะ tier S เลยตัวนี้คือแบบเล่นคนเดียวได้เคลียร์ creep ได้แล้วก็ late game โหดครบเครื่องตัวนี้อาวิวผมให้ C นะต้นเกมมันวิ่งช้าไม่ค่อยทันใครแต่มันเป็นตัวที่ teamfight โหดมากแล้วก็ตัวมันค่อนข้างขาตายได้แพ้ mage อะไรอย่างนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ตัวต่อไปครับลินดิสเอาไป tier C เลยไม่น่ารันดอนนิดนึงนะเจอรองเท้าเกาะมันยิงไม่ค่อยเข้านะเล่นไม่ค่อยได้ละมาจ้าให้ B นะเป็นตัวที่ค่อนข้างเฉพาะทางครับถ้าเล่นไม่เป็นก็อาจจะกากแต่ถ้าเล่นเป็นก็ถ้าแบบเป็นตำแหน่งอื่นจะแบกได้มากกว่าครับโมเลนหน้าลินดิสอีกทีหนึ่งตัวเนี้ย <laughs> ข้อดีมีอย่างเดียวคืออึดอึดกระดูกเลือดแรงมี2อย่างมีแค่นั้นตัวไปมูลาดครับมูลาดให้ B เหมือนกันครับหยิบแบบเฉพาะตานะบางตาเราต้องใช้ carry แล้วตัวมันไม่ใช่ตัว carry เท่าไหร่นะมันเหมือนเป็นเล่น assassin อีกตัวหนึ่งเปป้าตัวนี้ ผมให้ C แล้วกันให้ C ไม่ได้สุดสำหรับ carry แล้วก็เคลียร์ creep ก็โอเคแต่มันพอเอา mage มาอีกตัวนึงเดี๋ยวอีกฝั่งออกกันเว้ยเดี๋ยวยิงไม่เข้ากัน สลิม ให้ B ครับให้ B เพราะว่าตัวที่ late game ยิงแรงมากยิงแทงล้มหมดข้อเสียคือไม่มี skill เคลียร์ creep นะสู้เลนใครไม่ค่อยได้ไปสจวตตัวต่อไปให้ tier S เลยครับตัวนี้สจวตนี่ tier S เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเล่นในเลนง่ายครับแล้วก็ตัวเล่นง่ายด้วย skill 2อมตะสู้ใน carry ง่าย ulti ก็ ล็อกหัวอะไรเงี้ยกว่าจะถึง late ก็โหดโหดมากครับตัวมัน ทีริให้อยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับเคลียร์ creep โหดใช้ของเยอะต้องเล่นกับเพื่อนครับตัวนี้ไม่มี CC ให้เพื่อนด้วยเทวนาสตัวนี้จัดยากฮะผมให้อยู่เหนือคาเฟ่นิดนึงครับเพราะว่าสู้เลนโหดแต่ว่าไม่มี skill หนีแล้วก็เล่นง่ายด้วยตัวนี้แบบไม่ต้องคิดเยอะกด skill หนึ่งยิงระยะได้เปรียบไปตัวต่อไปเลยทอน มหาเทพตัวนี้อยู่เหนืออีลินครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ ถึง late แล้วโหดมาก แต่ว่ากว่าจะถึง late ลำบากมากตอนนี้ต่อไปครับแวน เทสอีกตัวหนึ่งอยู่เหนือสุดตัวเนี้ย ตัวที่แบบเล่นง่ายแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ กด ulti แล้วก็ไล่ยิงได้เลย <laughs> ตัวนี้ต้นเกมโหดมากแต่ว่า late อาจจะอ่อนแต่มันแบบกว่าจะถึง late คือยิงยับอะตัวเนี้ย ไวโอเลตผมให้เป็น A แล้วกันครับ เป็นตัวที่ระยะดีแล้วก็มี skill หลบเป็น skill หนึ่งถึง late ก็ยังโอเคอยู่ครับ อาจจะไม่ได้โหดโหดสุดขนาดนั้น แล้วก็เกมนำมันโหดมากตัวนี้ one on one โหด วิบ ให้อยู่เหนืออีลินคิงนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ late game ใช้ของเยอะ ตัวมันฟาร์มช้า ก็เลยไม่ค่อยดี แต่มันเคลียร์ creep โหดอยู่ ulti มัน ตัวสุดท้ายแล้วมหาเทพยอน ผมให้เป็น A เลยตัวเนี้ยเคลียร์ creep โหดนะ late game โหด ถ้าไปถึง late ก็คือไว้ใจได้ตัวเนี้ย ถ้าเราต้นเกมเราไม่ได้แล้วก็กันบ้านได้ ตัวมันเลยโหดอยู่ใน rank และนี่ก็คือหน้าตา tier list carry ฉบับ Erez นะครับ อย่าลืมมาใช้กันนะครับ แล้วเจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบายครับ
Away, can it?